Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้มาเก็บดอกเห็ดโคนน้อยอีกวันหนึ่งเนาะ เห็นไหมคะ พี่อ้อยทิ้งเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าดอกเห็ดโคนน้อยเนาะเขาเกิดนะคะ หัวเขาก็ยังเขายังไม่มีไม่มีหมวกเนาะเขายังไม่มีหมวกเขาก็จะตุมๆประมาณนี้เนาะ อันนี้นะคะนี่ก้อนเก่า ก้อนเก่าเนาะก้อนเก่าเจ็ด เจ็ดก้อน เจ็ดก้อน ก้อนเก่าสิบก้อน ไม่ใช่เจ็ดก้อน ก้อนเก่าสิบก้อนนะคะสิบก้อนก็เชื้อเขาใกล้จะหมดแล้วเนาะอ่าพี่อ้อยว่าพี่อ้อยจะลองนะคะ จะลองดูเพราะว่าที่เห็นน่ะก็คือชุดชุดใหม่ที่สั่งมา เขาใส่เชื้อเห็ดฟางค่ะ พี่อ้อยเห็นเนาะเพราะว่าวันนั้นพี่อ้อยคิดว่าเป็นเชื้อราพี่อ้อยจะเขี่ยทิ้ง เสร็จแล้วเปลี่ยนใจเอากลับใส่ลงไปนะคะเขาก็เกิดมาเนาะเกิดมาเป็นเห็ดโคนน้อยเหมือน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 อันอื่นเนาะ อันนี้เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะลองดู เพราะว่าอันไหนที่เชื้อเขาหมดนะคะ จะลอง จะลองเอาไปอ่า เอาไปเอาเอาเชื้อเห็ดฟางใส่เพราะพี่อ้อยยังมีเชื้อเห็ดฟางอยู่อีกก้อนหนึ่งเนาะ ยังมีเชื้อเห็ดฟางอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวจะลองเอาเชื้อเห็ดฟางใส่ แล้วก็จะดูซิว่าได้ไหมถ้าได้ ก็ถือว่าโอเคเนาะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ทิ้งไปนะคะก็ทิ้งไป แต่ตอนเนี้ยเก็บอันนี้ก่อนเพราะว่า เนี่ยมีหมวกแล้วแต่ดอกเขาจะเล็กก็จริงอยู่นะแต่เขามีหมวกแล้วถ้าเราไม่เก็บนะคะเดี๋ยวเย็นลงเขาก็จะบานเนาะ เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ ของเก่าก็ยังมีดอกอยู่นะคะแต่ว่าดอกไม่เยอะนะดอกไม่เยอะ ก็เก็บก็เก็บได้นะคะเก็บได้พี่อ้อยจะเก็บได้เรื่อยๆนะ คือ พี่อ้อยจะเปิดดูวันหนึ่งสาม สามครั้งสี่ครั้งเนาะ สามครั้งสี่ครั้งเลยเพราะว่าเขาจะโตไวมาก เขาจะโตไวมากเราก็ต้องคอยดูถ้าไม่ดูปุ๊บนะคะถ้าเผลอ ไม่ได้ดูเขาเขาก็จะบาน พอบานเราก็ใช้ไม่ได้เนาะบานเขาใช้ไม่ได้เราก็จะทิ้ง ก็ต้องทิ้งไป ก็จะมี มีก้อนก้อนเก่าเนี่ยเขาจะไปเกิดข้างๆ เห็นไหมคะเขาจะเกิดข้างๆ ตรงนี้เดี๋ยวพี่อ้อยต้องใช้กรรไกร จิ้มเข้าไปที่ตรงโคนเนาะแล้วก็ค่อยๆแซะออกมา คือเขาก็ยังมีนะคะยังมีอยู่มีให้เราเห็นอยู่นะ เพียงแต่ว่าจะน้อยลงไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าครั้งแรกพี่อ้อยไม่รู้พี่อ้อยไปทำผิด ตั้งแต่แรกมันก็เลยออกดอกน้อยหน่อย นะคะแต่ก็ได้ดอกนะคะได้ดอก ตอนนี้พี่อ้อยเก็บใส่ ทัพเปอร์แวร์ไว้เนาะ เอาเข้าตู้เย็นไว้ มีอยู่ในนั้นสองกล่องแล้วค่ะทานไม่ทันนะคะ ก็จะมีพี่อ้อยทานคนเดียว ลูกก็นานๆที ลูกก็จะเป็นคนเล็กเนาะ คนเล็กที่ทานเห็ดคนโตก็ไม่ค่อยทาน คนโตจะทานแต่เห็ดฟางนะคะ เห็ดอื่นเขาไม่ค่อยทาน ก็ ทำได้เนาะ มีที่มีทางแล้วก็สามารถทำเองได้ เพราะเอาไว้ทานเดี๋ยวเนี่ยมีอยู่สองสามถุงเนี่ยเดี๋ยวพี่อ้อยต้องใช้ กรรไกร เซาะลงไปแล้วก็ เก็บ เอาดอกเห็ดออกมาเนาะ แล้วก็ที่เห็นเห็น เห็นเห็นอยู่นี้เนาะ เห็นเห็นอยู่เนี่ยก็จะ เก็บประมาณคืนนี้นะคะประมาณคืนนี้ คืนนี้ก็จะเก็บได้อีก นะคะ ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวพี่อ้อยให้ดูเนาะ เก็บง่ายๆไม่มีอะไรนะคะแต่เพียงแต่เราดึงดึงให้เขาหลุดออกมาเลยนะแต่ของพี่อ้อยอะพี่อ้อยจะใช้นิ้วซอกเซาะลงไป เพื่อไม่เอาดอกเล็กขึ้นมานะคะไม่ให้ดอกเล็กติดขึ้นมาเนาะเราก็จะเก็บแต่ดอกใหญ่ๆถ้าไม่งั้นติดดอกเล็กขึ้นมาก็จะเสียดายของเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ เออ <laughs> พี่อ้อยจะบอกอีกอย่างหนึ่งนี่พี่อ้อยใส่ถังนะคะใส่ถังพลาสติก เห็ดโคนน้อยเนี่ยนะคะเขาสามารถใส่ถังพลาสติกถัง กล่องกระดาษกล่องโฟมได้ทั้งนั้นเลยนะคะเพียงแต่มีข้อแม้ว่าต้องปิดด้วยถุงดำนะคะแล้วพอเขาเกิดดอกแบบนี้เขายังไม่มีหมวกเนาะเราก็ต้องแง้ม แง้มนิดๆนะคะเหมือนกับแง้มนิดๆให้เขามีอากาศเขาจะได้สร้างหมวกนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้พี่อ้อยจะฉีดน้ำนะคะฉีดน้ำ อ่อนๆนะตัวน้ำพี่อ้อยก็จะผสมอ่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบลงไป ฉีดให้ทั่วเลยแล้วก็ ให้ผ่านๆเนาะไม่ต้องแฉะ แต่ตัวก้อนที่เชื้อหมดแล้วเนี่ยก็ฉีดแฉะได้นะคะ เขาก็จะเกิดขึ้นมาอีกเหมือนก้อนเนี้ย เนี่ยที่จริงมันเขาหมดไปแล้วเนาะพี่อ้อยก็ฉีดลงไปใหม่เขาก็เกิดขึ้นมาอีก นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ